ลงมาสวนหย่อมฮะเนาะ หญ้าเริ่มฮกแล้วเด้อ <coughs> อันนี้สิเป็นของแม่นงเยาว์นะคะ <coughs> ใส่ปุ๋ยแล้วมันสิแตกกอนะแม่ ได้หลายนะ พี่เต็มเดิ่นเลย แต่ว่าหมากพริกก็บ่ได้เก็บค่ะ นี่เต็มเดิ่นเลยค่ะ เหลียวเบิ่งโพเฮาค่ะ มาเก็บเอามะเขือเนาะ นี่ยังเหลืออยู่นะคะ เป็นไปเรื่อยๆนะ อันนี้ค่ะ เอิ้นมะเขือคางคกเนาะนี่ สวยค่ะ เดี๋ยวสิเก็บผักมากินแลงนะ นี่สิเก็บมะเขือคางคกเนาะ หนูก็บันอุอยาก ก็เลยซื้อเอาพันธุ์มาถุงนึงบ่ ซื้อมะเขือสองถุงนะคะ ที่เอามาปลูกนี่นะ นี่เต็มแถวอยู่ แต่ว่ามันกะ ตัวติดใหม่ก็ติดเนาะ ตัวเป็นก็เป็น ตัวบ่เป็นก็บ่เป็นนะคะ เฮาก็หาเลือกเอา มันแก่มาแล้ว อันนี้ยอดฟักทอง เอามือแกงนะ เอามาแกง เอามือนึ่ง โอ้ย ดก หมากพริกกะดก มะเขือกะดก โอ้ สุดยอดเลย ดูยอดฟักทอง เบิ่งหมากพริกหนูนะแม่ นี่มันสิเป็นขยุมขยุมอยู่นี่ นี่ ดกมากเลย ข่อยสิเอาเขือมันลงนะ มันสิเฮ็ดให้อันต้นหมากพริกข่อยหัก มันก็สิขึ้นโคมคักแท้ เอาเมือ น้องนัดผัดน้ำมันหอยบ่นี่ ในละยอดมัน เดี๋ยวข่อยเอาลงก่อนเด้อ เดี๋ยวต้นหมากพริกหัก นี่ละ เด็ดเอายอดก่อน มื้อนี้เฮาสิเอายอดมันมากินนะคะ มันกำลังแตกใหม่นะแม่ งามงาม นู่นน่ะ โอ้ หนูว่าแต่สิบ่ได้กินได้หมากพริก แต่ว่ามันก็เน่านะ หมากพริกเฮาเน่า แต่ของจานก็เน่า อันนี้มันสิเป็นรุ่นแรกเลยนะนี่ ค่ะนี่ สวยดี อันนี้ของเฮาปลูกเองนะ ชอบมากเลยหมากพริก มันสิออกเป็นกระจุกกระจุกนะ แต่เฮาไปเฮาก็บ่ได้เบิ่งนะว่าพันธุ์อีหยังนะ เฮาก็เห็นแล้วก็ซื้อเอาเลย อยากได้อันนี้เฮาก็ซื้อเอา ยอดฟักทองงามงามนะนี่ นี่ เอาไปนึ่งแซ่บ นึ่งจ้ำแจ่ว หญ้าก็หกไวๆนะ มาถากมื้อนั้นนะ เนี่ยขยายต้นหมากฮุ่งออกแถวเลาะสวน ผักอีตู่เบี้ยหมากฮุ่ง เฮ้อ มายามหนาวนะ ถ้าฝนบ่เฮ็ดก็สิได้กิน บ่ได้มาตัดหญ้าออก โอ้ย แย่เลย นี่สวยงามมาก ถ้ามันเป็นพุ่มๆ แบบนี้เขาเอิ้นหมากพริกอีหยังคะนี่ นี่มันเป็นออกมาช่อแล้วเป็นปุ่มอยู่แบบนี้เลยนะ นี่ช่อละ 4 เม็ด 5 เม็ด นี่ค่ะ อย่างสวยเลยนะนี่ เดี๋ยวมาแตกขึ้นข้างบนอีกก็สิเป็นออกอีกแบบนี้อีกเนาะ 3 เม็ด 3 เม็ด 4 เม็ดเนาะ ไปเห็นปีแรกที่พระอาจารย์มาปลูก พระอาจารย์เอากล้ามาแต่ไส ถามเพิ่นนะ เพิ่นบอกซื้อมาจากตลาด ก็เอามา ก็เอาไว้ไปกล้าได้ค่ะ เอาพันธุ์ของเพิ่นน่ะไปกล้า มันสะอดเลยเนาะ มันเก็บง่ายนะ เข้าซอกเดียวแล้วลวกเลย นี่ 4 เม็ดนะคะ โอ้ย หญ้าหกแท้ ไปหม่องใดก็เป็นแต่แบบนี้ละคุณแม่เอ้ย บ่ได้ทำงานนาเดียวได้ เฮ็ดแฮงก็บ่ได้ มันสิหัก ว่าสิไปเก็บของอาจารย์ได้ มื้อนี้ก็ได้ขึ้นมาสวนเฮา ก็สิได้อยู่สวนเฮาสัก เดี๋ยวลงไปภาคบ่ายสิได้เก็บหรือเปล่า แต่ว่าหน่อไม้เฮาได้แล้ว โอ้ สะออนหมากพริกเนาะ <laughs> นี่ค่ะ 4 เม็ด 5 เม็ด สี่ห้า จุ่มนี้ 5 เม็ด ดอกเดียวนะ นี่ พี่นวดเด้อมาเด้อ สิพามาเก็บหมากพริกเฮา อยู่ในสวนเฮานี่ อ๋อ เขาเอิ้นหมากพริกพุ่มบ่อันนี้ มันออกเป็นชุดๆ นะนี่ ไหนล่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ค่ะ โอ้ย บ่เห็น นี่ 6-7 เม็ดนู่นน่ะ น่าสะออนซะ โอ้ สวย เน่า นี่ ดกดี เน่าก็บ่ต้องเอาเนาะ แต่ว่าช่วงนี้นะ แถวบ้านเฮาเขาก็ปลูกพริกได้กินนะ ก็ขายยาก มื้อเช้านี่ก็ไปขาย เขาก็บอกซื้อแล้วนะ เฮาก็บ่ได้นัดมื้อเขาว่ามื้อนั้นมื้อนี้ไปขายเนาะ เพิ่นเอาแต่มื้อสะดวกเพิ่นเก็บไง เออ เพิ่นพร้อมเก็บมาได้ เพิ่นก็เก็บไปขาย ก็ยังขายบ่เบิดอยู่บ้านยาย เดี๋ยวมื้อแลงก็สิไปเลาะบ้านกกตูม เดี๋ยวสิให้หัวหน้ามาตัดหญ้าให้อยู่บ่ นี่ สักมื้อหนึ่งเอาเกี้ยวมาเกาะเกาะเกาะ มะเขือตอแหลก็หลายนะ อ๋อ เบี้ยบักฮุ่งใหญ่คัก เออ นี่ อุ้มนี่ โอ้โห โอ้ ได้การอยู่เด้อค่ะ ได้กินย้อนอยู่ ดกดี แล้วก็สิได้ฟันอันนี้ลงอีก ฮะ โอ้ ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะแม่ ก็สิได้เป็นดอกเลยนะ บักฮุ่งเฮาก็ได้ ผู้พี่โนด หลายต้นเลย เต็มสวนเลยนะ ทางพุ้นสิเป็นอ้อยดำนะคะ อ้อยดำแม่นงเยาว์ให้มานะคะ ไอ้แถวนี้ก็สิเป็นอ้อยนะ อ้อยหวานนะ นี่ แถวสวนนี่ แถวกลางสวนนี่ ค่ะ ค่ะ มาเก็บพริก มาเก็บพริก เบิ่ง มีแต่หน่วยสวยๆ ค่ะ อันนี้พริกของเฮาเองเนอะ โอ้ย <laughs> นี่ต้นนี้แห่งอัจฉริยะเหลือเกิน ค่ะ ดกแฮง ใส่ปุ๋ย 15 ตากระต่าย กำใส่ กำใส่เนาะ ค่ะ สวย ค่ะ โอ้ หกแฮงแท้ โอ้ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เนอะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มื้อนี้อ้าว อ้าว อ้าวแฮง แต่เฮาก็บ่ได้ใส่หมวกใส่หยังนะ ต้นหมากพริก ต้นหมากฮุ่ง มีแต่ของกินเฮานะ อันนี้เขาเอิ้นบุ้งน้อยนะคะ นี่ลอกข้างล่างนี่ค่ะนี่ ค่ะ จากนี่ลงไปถึงป่าหญ้านะคะ กว้างอยู่เด้อ โน่นนะฮอนหญ้าขาวๆ หั่นน่ะ ค่ะ มันก็กว้างอยู่ประมาณสองเท่าของหนูนะคะ เอา ค่ะ สองเท่าหรือสามเท่า สองเท่าเนาะ ค่ะ ปลูกคอปลูกหยังไว้ ค่ะ ถ้าเกิดหานี่ก็สิไถแปลงรวมกันเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เนอะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก่อน นี่ สวยค่ะ สวย